สวัสดีครับวันนี้ได้ผึ้งนะครับผึ้งรังใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไอ้มอสจะเอาให้ดูนะทุกคน วันนี้มาส่องแล้วเจอผึ้ง เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู รังใหญ่มากเลย อยู่กันยังไงเนี่ยรังอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหากิ่งที่ยึดก่อนนะครับ คน เดี๋ยวนะ อย่างใหญ่เลยนะครับ มาดูครับทุกคน ใหญ่มากเลย ไม่รู้จะออกได้ไหมนี่ อุ้ยมาดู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  อุ้ย อุ้ยมาดูครับ ดูใกล้ๆครับ หัวน้ำหวาน ใหญ่กว่าหน้าครับ ใหญ่กว่าหน้า มากล้องเห็นผมไหมครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ใหญ่กว่าหน้าเลย ดูลูกมัน ต่อรังอย่างสวยเลย เนี่ยนะครับ ดูน้ำหวานเต็มเลยนะครับ น้ำหวานเต็มทุกรังเลย เนี่ย ทุกคน นี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำหวานเต็มเลย ใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าหน้าเลย ดูนะ ป๊าด นู่นนะครับ กินสักคำไหมครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่รังนี้ใหญ่ที่สุดเลยที่ตั้งแต่หามา เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปกินกับข้าว นี่ เอาใส่ถุงไปกินกับข้าวก่อน ใหญ่มากเลย โอ้ทุกคนดู ไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้เลยตั้งแต่หาผึ้ง ดูแม่ โอ้ด่างสีสวยเลยนะครับนน โอ้ใหญ่มากเลยครับวันนี้ มาดูครับ เดี๋ยวจะออกมาเทียบหน้าให้ดูนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะเทียบหน้าให้ดู มาค่ะ นู่นครับ ใหญ่ไหมครับ อย่างใหญ่เลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้แล้ววันนี้กลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ